ไปหาบ่ได้ให้เป็นนางเอกให้ย่างหาเห็ด
ฮะ
ให้ย่างไปที่จุดเกิดเหตุ
พุ่นน่ะพุ่นน่ะพุ่นน่ะ
คือว่ามันคือกัน
พุ่นน่ะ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  ย่างย่างย่างมาย่างมา
เห็ดเห็ดเห็ด กินข้าวแล้วแล้วเห็นเห็ดพ่อเวยพี่เบอยู่พี่น้อง
โอ้ยนี่แล่นแล่นแล่นเจออีกแล้วแล่นแล่น
ใช่
เจออีกแล้วนี่ค่ะ นู่นตรงนั้นนำ
อุ้ยนี่บ่ โอ้ขนาดพี่น้อง เห็ดพ่อวัวพี่วีอยู่
อืม
พี่น้อยตัวเล็กเห็นเห็ดตั้งสองสามดอกกินได้ งามงามงาม
อันนี้เฮ็ดเพิงบ่นี่
ก็แถวนี้พี่น้อยเจออ่ะใช่ไหม เนี่ย
นี่แหละปักไว้ก่อน
งามเด้ เสียหาพร้อม งามขนาด ตัวเล็กมันเห็น
นี่แล้วก็มาเคลียร์ทางนี้
บ่มี บ่มี
บ่แม่นบ่
เสียหาเห็ด เจอกันในเฟซนะน้อง
อย่าลืมด้วยนะ
เออ
มาพิสูจน์สำรวจไป
เดี๋ยวพี่เอาเห็ดลง นี่ดอกนึง อันนี้ต้องเบิ่งก่อน ต้องกินได้
อันนี้ต้องพิสูจน์ก่อน
งาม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  หามีดมาตัด